สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาใช้งานการเปลี่ยน format ของตัวเลขหรือว่า tolocalestring โดยวิธีการใช้งานเมื่อเรากำหนดตัวแปรมาปุ๊บ เราก็จะตามด้วย method ก็คือ .tolocalestring แล้วก็ภายในวงเล็บก็จะตามด้วย format แล้วก็ option เสริม มาดูกันว่ามันจะใช้งานยังไง สมมติว่าผมมีตัวแปรอยู่หนึ่งตัวชื่อว่า mynum ผมกำหนดให้ mynum นี้มีค่าเท่ากับตัวเลข 100,200.300 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว วิธีการที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น format นะครับ ซึ่ง format ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมีอยู่ 3 format format แรกก็เป็นตามสหรัฐอเมริกา format ที่ 2 ก็จะเป็นอินเดีย format ที่ 3 ก็จะเป็นของเยอรมันนะครับ เรามาดู format แรกกันก่อน เราจะเปลี่ยนตัว mynum ของเราให้เขียนตาม format สหรัฐนะครับ โดยใช้ mynum.tolocalestring ตามด้วยภายในวงเล็บ ใส่ double quote เข้าไปแล้วก็ตามด้วย en ตัวเล็กขีด แล้วก็ us ตัวใหญ่แบบนี้ อันนี้คือ format แรกตามสหรัฐอเมริกา แล้วเราก็จะให้มันแสดงออกทาง console.log บอกว่าแสดง mynum ออกมานะครับพอแสดงปุ๊บมันก็จะได้ตามนี้เลย 100 มีคอมมา 200.3 อันนี้คือแบบสหรัฐอเมริกา เรามาดูแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบฮินดูนะครับ เป็นแบบอินเดีย ก็จะก๊อปตัวนี้มาปุ๊บ แล้วเราก็จะเปลี่ยนจาก en ขีด us จะเป็น hi ขีด in ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ โอเค สังเกตว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันจะกลายเป็น 1 00 200 แล้วก็ทศนิยมจุด 3 แบบนี้ อันสุดท้ายก็จะเป็นของเยอรมันนะครับ เยอรมัน เราจะเปลี่ยนจาก hi ขีด in นะครับ เป็น de ขีด de ตัวใหญ่ นี่ก็จะเป็นเยอรมัน จะกลายเป็น 100.200 3 แบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนแบบ currency หรือว่าการใช้ option ด้านหลังนะครับ เพื่อใช้งานกับการเขียนสกุลเงิน มาดูวิธีแรกกันก่อนครับ โดยวิธีแรกก็จะเป็นของ US ดอลลาร์ เราเปลี่ยน mynum นี้นะครับ ใช้ tolocalestring ครับแล้วก็ format ก็คือ en US จากนั้นเราก็จะมาใช้ตัว option โดยภายในวงเล็บก็ตามด้วย comma นะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปีกาเปิดปิด option ของเราจะใช้คือ style style แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็ตามด้วย currency แบบนี้นะครับ ตามด้วย comma อีกครั้งหนึ่ง currency แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ จากนั้นก็เขียนด้านหลังว่า US USD USD แบบนี้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนเป็น format ดอลลาร์นะครับ เมื่อเราเซฟปุ๊บมันก็จะขึ้นตัว sign ดอลลาร์นี้มาข้างด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเขียนตามด้วย 100 200 แล้วก็จุด30 อันนี้คือแบบ US ดอลลาร์ จากนั้นนะครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นตัวฮินดูรูปี ฮินดูของอินเดียนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นเปลี่ยน US เป็น I H I I N ตัว Style Currency ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว INR เปลี่ยนเป็นรูปี การเขียนแบบรูปีมันก็จะเขียนแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปีแล้วก็ตามด้วย 1, 00, 200.3 นี่แบบรูปีอินเดีย ถัดมาในแบบของเยอรมนี ครับเป็นยูโรเยอรมนีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก HIIN เนี่ยเป็น DE แล้วก็จะเปลี่ยนจาก INR ตัวนี้เป็น EUR หรือว่ายูโร นะครับมันก็จะสัญลักษณ์ยูโรมันก็จะเขียนด้านหลังแบบนี้ 100.200, 30 ครับก็จะแตกต่างกันไป ทีนี้ ตัว option ด้านหลังเนี่ย นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแบบ currency สกุลเงิน อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเซลเซียสอุณหภูมิ โอเค เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ เป็น อย่างแรกเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ก่อน เปลี่ยนจากเลขตัวนี้นะครับ เลขด้านบนหมายนำของเราให้เป็นเซลเซียสอุณหภูมิ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สไตล์แบบไหน อันแรก format เนี่ย format เราจะใช้เป็น undefined แบบนี้ undefined นะครับ เสร็จแล้วก็ comma ตามด้วย option option ที่เราจะใช้ก็จะเป็น style นะครับ แล้วก็ colon ตามด้วย ภายในเครื่องหมาย double quote ก็คือเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แบบนี้เลย พอเซฟปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจากตัวเลขที่เราเขียนมา 10 020 030 เปอร์เซ็นต์ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข 1 ปุ๊บ มันจะกลายเป็น 100% ถ้าสมมติเปลี่ยนตัวนี้เป็น 0.05 ก็จะกลายเป็น 50% หรือ 0.02 กลายเป็น 2% อันนี้คือเปลี่ยนเป็น option style แบบเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเปลี่ยนเป็นตัวเซลเซียสหรือว่าอุณหภูมินะครับ ตัวสไตล์ด้านในนะครับตัวนี้จากเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น unit นะครับจากนั้นตามด้วย comma unit แล้วก็ตามด้วย unit ที่เราต้องการตัวนี้เราจะต้องการเป็นเซลเซียสเป็นเซลเซียสแบบนี้นะครับ ก็พอเซฟปุ๊บมันก็จะได้เป็น 0.02 เซลเซียส สมมติว่า 36 เราก็จะได้เป็น 36 เซลเซียส นี่คือการใช้ตัว tolocalestring หรือว่า format ต่างๆ ที่เรานิยมใช้กัน